평등,
ความเท่าเทียม
평범하다,
ธรรมดา
평생,
ตลอดชีวิต
평소,
ปกติ
평화,
สันติภาพ
포근하다,
อบอุ่น
포기,
การยอมแพ้
포도주,
วาย
포인트,
คะแนน จุด
포장지,
กระดาษห่อของ
폭발,
การระเบิด
폭설,
หิมะตกหนัก
폭식,
กินมากเกินไป
폭우,
ฝนตกหนัก
폭포,
น้ำตก
표시,
เครื่องหมาย
표정,
สีหน้า
표지판,
ป้าย
푸르다,
สีฟ้าหรือสีเขียว
풀리다,
คลายออก
풀이,
การอธิบาย
품질,
คุณภาพ
풍경,
ทิวทัศน์
풍부하다,
อุดมสมบูรณ์
풍선,
ลูกโป่ง
프라이팬,
กระทะทอด
프로그래머,
โปรแกรมเมอร์
프린터,
เครื่องพิมพ์
플라스틱,
พลาสติก
플러그,
ปลั๊ก
피로,
ความเหนื่อยล้า
피부,
ผิวหนัง
피부과,
แผนกผิวหนัง
피부병,
โรคผิวหนัง
피서,
พักร้อนหน้าร้อน
피아니스트,
นักเปียโน
피하다,
หลีกเลี่ยง
피해,
ความเสียหาย
피해자,
เหยื่อ
필수,
จำเป็น
필수품,
ของจำเป็น
필요성,
ความจำเป็น
핑계,
ข้ออ้าง
하도,
มากเกินไป
하루빨리,
โดยเร็วที่สุด
하루하루,
วันต่อวัน
하룻밤,
หนึ่งคืน
하마터면,
เกือบจะ
하품,
หาว
학과,
ภาควิชา
학력,
วุฒิการศึกษา
학문,
สาขาวิชา
학비,
ค่าเล่าเรียน
학습,
การเรียนรู้
학자,
นักวิชาการ
학점,
หน่วยกิต
한가하다,
ว่าง
한국학,
เกาหลีศึกษา
한글날,
วันฮันกึล
한꺼번에,
พร้อมกัน
한낮,
ตอนกลางวัน
한눈,
ชั่วแวบเดียว
한동안,
ชั่วคราว
한두,
หนึ่งหรือสอง
한마디,
คำหนึ่งคำ
한순간,
ชั่วขณะหนึ่ง
한숨,
ถอนหายใจ
한약,
ยาสมุนไพร
한옥,
บ้านแบบเกาหลี
한우,
วัวเกาหลี
한의사,
แพทย์แผนเกาหลี
한정식,
ชุดอาหารเกาหลี
한지,
กระดาษเกาหลี
한참,
นานพอควร
한창,
อยู่ในช่วงพีค
한편,
อีกด้านหนึ่ง
할부,
ผ่อนรายเดือน
할인점,
ร้านลดราคา
함부로,
มามั่วมั่ว
합격자,
ผู้สอบผ่าน
합치다,
รวม
합치다,
บวก
항공,
การบิน
항공권,
ตั๋วเครื่องบิน
항공기,
เครื่องบิน
항공료,
ค่าโดยสารเครื่องบิน
항공사,
สายการบิน
항공편,
เที่ยวบิน
해결,
การแก้ไข
해결책,
วิธีแก้
해고,
ไล่ออก
해내다,
ทำสำเร็จ
해돋이,
พระอาทิตย์ขึ้น
해롭다,
เป็นอันตราย
해마다,
ทุกปี
해물,
อาหารทะเล
해보다,
ลองดู
해산물,
อาหารทะเล
해소,
การแก้ไข
해소복,
วิธีแก้
해수욕
การเล่นน้ำทะเล
해수욕장
ชายหาด
해열제
ยาลดไข้
핸드백
กระเป๋าถือ
햇곡식
ข้าวใหม่
햇볕
แสงแดด
행동
การกระทำ
행사장
สถานที่จัดงาน
행운
ความโชคดี
향
กลิ่น
향기
กลิ่นหอม
향수
น้ำหอม ความคิดถึง
향하다
มุ่งหน้าไป
허락
การอนุญาต
허리띠
เข็มขัด
험하다
ครุขะ
헤매다
หลงทาง
헤어스타일
ทรงผม
헤어지다
เลิกกัน แยกจาก
헤엄치다
ว่ายน้ำ
헬멧
หมวกกันน็อก
헬스클럽
ฟิตเนส
현관
ทางเข้า
현관문
ประตูทางเข้า
현관
ยุคปัจจุบัน
현대식
แบบสมัยใหม่
현대인
คนยุคปัจจุบัน
현대적
ความเป็นสมัยใหม่
현모양처
แม่ที่ดีและภรรยาที่ประเสริฐ
현실
ความจริง
현실적
สมจริง
현장
สถานที่จริง
형용사
คำคุณศัพท์
형태
รูปแบบ
형편
สถานการณ์
혜택
ประโยชน์
호감
ความชอบ
호기심
ความอยากรู้
호수,
ทะเลสาบ
호칭,
ชื่อเรียก
혹시,
บางที
혹은,
หรือ
혼나다,
โดนดุ
혼내다,
ดุคนอื่น
혼잡,
ความแออัด
홀수,
เลขคี่
홍보,
ประชาสัมพันธ์
홍보물,
สื่อประชาสัมพันธ์
홍수,
น้ำท่วม
화려하다,
หรูหรา
화면,
หน้าจอ
화물,
สินค้า
화분,
กระถางต้นไม้
화산,
ภูเขาไฟ
화상,
แผลไฟไหม้
화장지,
กระดาษชำระ
화재,
ไฟไหม้
화창하다,
แจ่มใส
화해,
การปรองดอง
확실하다,
แน่นอน
환경,
สิ่งแวดล้อม
환기,
การระบายอากาศ
환불,
คืนเงิน
환상적,
วิเศษมาก
환송회,
งานเลี้ยงอำลา
환영회,
งานต้อนรับ
환율,
อัตราแลกเปลี่ยน
환전,
แลกเงิน
환절기,
ช่วงเปลี่ยนฤดู
활동,
กิจกรรม
활동적,
กระฉับกระเฉง
활발하다,
คล่องแคล่ว
활용,
การใช้ประโยชน์
활짝,
บานสะพรั่ง
황당하다,
เหลวไหล
황사,
ทรายเหลือง เป็นปรากฏการณ์ฝุ่นละอองสีเหลืองหรือฝุ่นทรายมักเกิดขึ้นบ่อยในช่วงฤดูใบไม้ผลิ
회,
ครั้ง
회갑,
อายุครบ หกสิบ ปี
회복,
การฟื้นฟู
회비,
ค่าสมาชิก
회식,
เลี้ยงบริษัท
회원,
สมาชิก
회의장,
ห้องประชุม
회장,
ประธาน
횟수,
จำนวนครั้ง
효과,
ผลลัพธ์
효과적,
ได้ผลดี
효녀,
ลูกสาวที่กตัญญู
효율적,
มีประสิทธิภาพ
후문,
ประตูหลัง
후반,
ครึ่งหลัง
후반전,
ช่วงครึ่งหลังของการแข่งขัน
후보,
ผู้สมัคร
후식,
ของหวาน
후회,
ความเสียใจ
훈련,
การฝึก
훌륭하다,
ยอดเยี่ยม
훔치다,
ขโมย
훨씬,
มากกว่า
휘발류,
น้ำมันเบนซิน
휴가철,
ฤดูท่องเที่ยว ช่วงวันหยุด
휴게실,
ห้องพักผ่อน
휴대,
การพกพา
휴대폰,
โทรศัพท์มือถือ
휴식,
การพักผ่อน
휴양지,
สถานที่พักผ่อน รีสอร์ท
휴학,
การลาพักการเรียน
흐르다,
ไหล
흔들다,
เขย่า
흔들리다,
สั่น โยก
흔하다,
พบได้ทั่วไป
흔히,
มักจะ บ่อยครั้ง
흘리다,
ทำหก ทำหล่น
흙,
ดิน
흡연,
การสูบบุหรี่
흥미,
ความสนใจ
흥분,
ความตื่นเต้น
희다,
สีขาว
희망,
ความหวัง
희망자,
ผู้สมัคร
희망자,
ผู้เสียสละ เหยื่อ
힘껏.
อย่างเต็มกำลัง
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ